สวัสดีครับนักเรียนทุกคน อ่า วันนี้มาอยู่กันในวิชาของประวัติศาสตร์นะครับ ครั้งที่แล้วครูได้พูดถึงการเข้ามาของอารยธรรมอินเดียแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูที่อารยธรรมจีนกันบ้างนะครับผม อารยธรรมจีนเนี่ยครับ เข้ามาเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ นะครับ เมื่อชาวจีนเนี่ยอพยพ อ่าลงมาทางใต้นะครับ ชาวจีนเนี่ยจึงได้เดินทางเลียบชายฝั่งนะครับ ติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทำให้อารยธรรมจีนเนี่ยกระจายเข้ามาในดินแดนแห่งนี้นะครับ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หลักฐานที่มีเรื่องราวการติดต่อระหว่างชาวจีนกับผู้คนในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีได้แก่อย่างแรกนะครับ ก็คือหลักฐานของชาวจีนที่กล่าวถึงดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่จดหมายเหตุนะครับ จดหมายเหตุจีนนะ เช่นบันทึกของคังไถทูตจีนที่เดินทางมาติดต่อกับกษัตริย์ฟูนัน เราก็ได้บันทึกเกี่ยวกับอาณาจักรฟูนันเอาไว้นะครับ เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่เก้านะครับ ว่าเป็นอาณาจักรที่คอยส่งบรรณาการให้กับจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออ่าหลักฐานที่บันทึกโดย นักประวัติศาสตร์จีนเนี่ยเขาว่ากันว่ามีความน่าเชื่อถือได้ค่อนข้างที่จะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่าต่อมานะครับก็คือเป็นหลักฐานที่ค้นพบในดินแดน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็คือเป็นซากเรือสำเภาจีนนะครับ เครื่องถ้วยชามต่างๆ อันนี้เยอะมาก ซึ่งพบอยู่ตามเมืองท่าในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เมืองท่าก็เป็นเมืองที่ติดทะเลนั่นเอง เอาไว้แบบค้าขายประมาณนี้ บุคคลที่มีบทบาทสำคัญนะครับ ในการเผยแผ่อารยธรรมจีนเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นพวกพ่อค้านะครับ หรือว่า ค้าภิกษุนะครับ นักการทูตต่างๆนะครับ โดยใช้เส้นทางมีทั้งเส้นทางบก แล้วก็เส้นทางน้ำเลย อันนี้ก็เป็นซากเรือสำเภาที่มาจากจีนนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรี อ่ะ เรารู้แล้วว่า อารยธรรมจีนเนี่ยเข้ามาได้ยังไง คราวนี้เรามาดูอิทธิพลของอารยธรรมจีนที่มีต่อสังคมไทย และคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันบ้างนะครับ อ่ะ เรามาดูด้านแรกเลยก็คือด้านศาสนานะครับ อ่า ด้านศาสนาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า ความเชื่อในลัทธิขงจื๊อนะครับ แล้วก็ลัทธิเต๋า ลัทธิขงจื๊อเนี่ยก็จะเน้นในการเคารพบรรพบุรุษนะครับ ส่วนลัทธิเต๋าเนี่ยก็จะในเรื่องของการผสมกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ ก็ได้ก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีในสังคมไทยนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้าง ก็คือวิธีแรกเลยก็คือวิธีไหว้เจ้านะครับ ศาสตร์จีน ตรุษจีน วิธีไหว้พระจันทร์ อ่า คุ้นๆกันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะ อ่า ถ้าเกิดครอบครัวใครเนี่ยเป็นมีเชื้อสายจีนนะครับ ก็ยังคงปฏิบัติกันอยู่นะครับ ซึ่งโดยเฉพาะวิธีกินเจ อ่า อันนี้เราเห็นตามทีวีได้เลยเห็นไหม เขาจะโฆษณาเนาะว่าเทศกาลกินเจนี้ อ่า มาร่วมกันนู่นนี่นั่น อ่า เราจะได้เห็นจากในทีวีนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยไอประเพณีกินเจเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าไง ปฏิบัติกันแค่คนไทยเชื้อสายจีนอย่างเดียว แต่พอต่อมาเนี่ยได้รับความนิยมนะครับ ก็หมู่ชาวไทยเองเนี่ยก็ปฏิบัติด้วยเช่นกันนะครับผม เราจึงได้เห็นตามสื่อต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความเชื่อเหล่านี้เนี่ยมันน้อมทำให้คนทำความดีนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ต่อมานะครับ ด้านภาษาสังคมไทยนะครับ ได้รับอิทธิพลจากภาษาจีนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อย่างเช่นอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นคำว่าโต๊ะ เก้าอี้ เตียง ตาชั่ง คะน้า กวางตุ้งนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียว ในประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ได้มีการใช้ภาษาจีนเช่นกัน ก็อย่างเช่นประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับ อ่า นี่คือเป็นภาพของย่านเยาวราชนะครับ ย่านเยาวราชเนี่ยถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่าไชน่าทาวน์เนาะ ซึ่ง อ่า ไชน่าทาวน์หรือว่าย่านที่คนจีนอาศัยอยู่เนี่ยก็จะมีทุกแทบทุกประเทศเลยนะครับ อ่า หน้าต่อมาครับคือด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ แล้วก็วรรณกรรมนะครับ มีอิทธิพลทางศิลปะและสถาปัตยกรรมจีนเห็นได้จากรูปแบบของศาลเจ้าจีน อ่า งานปั้นลวดลายดอกไม้ มังกรประดับมากมายเลย อ่า ตัวอาคาร คนไทยก็นำมาประดับกับ อ่า โบสถ์วิหารนะครับ อย่างเช่นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ ที่กรุงเทพมหานคร อ่า นี่ก็เป็นรูปของวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์นะครับ ที่จังหวัดนนทบุรีเนาะ ก็สร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีนเลย เห็นไหม สังเกตได้จากหลังคานี่จะเด่นมาก อันนี้ก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหารนะครับ ที่ครูได้บอกไป ก็จะมีลวดลายของสถาปัตยกรรมจีนอยู่นะครับ ก็อย่างเช่นรูปปั้นตรงนี้เนาะ สองรูปปั้นเลยนะครับ ที่เห็นเด่นเด่นชัดเลยนะ อ่ะ ต่อไปเราดูสถาปัตยกรรมละ เรามาดูด้านอาหารกันบ้างดีกว่า อาหารจีนนะครับ มีกรรมวิธีในการทำอาหารเนี่ยที่มันหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นการย่างนะครับ เช่นอะไร เป็ดย่าง อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ วิธีการผัดนะ พวกผัดต่างๆนะครับ อย่างเช่นผัดผักนะครับ วิธีการต้ม ก็อย่างเช่นอะไร แกงจืด แล้วก็อาหารประเภทเส้นแน่นอนครับ เส้นที่มาจากจีนแน่นอน ก็อย่างเช่นบะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวนะครับผม แล้วก็นำมาปรุงได้หลากหลายนะครับ ทำให้อาหารจีนเนี่ยได้รับความนิยมจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในอาหารไทยไปเลยนะครับ มีผลทำให้เครื่องถ้วยจีนเนี่ยถูกนำเข้ามาใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่อาหารไทยเนี่ยเยอะมากๆ รวมทั้งการใช้ตะเกียบรับประทานอาหารด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่เรารับมาจากจีนด้วยนะ การใช้ตะเกียบนะ การรับประทานก๋วยเตี๋ยวโดยใช้ตะเกียบนะครับ จะใช้ตะเกียบนะครับ เป็นการรับวัฒนธรรมมาจากจีนนั่นเอง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ